ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็นิยมกินกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับอาหารจำพวกเมนูไข่นะครับซึ่งเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยประโยชน์มากมายต่อร่างกายของเรานะครับแล้วก็มีสารอาหารที่จำเป็นหลายอย่างอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรตีนวิตามินแร่ธาตุแล้วก็ไขมันดีนะครับแถมยังเหมาะสมสำหรับใครที่ต้องการที่จะควบคุมน้ำหนักอีกด้วยแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่านอกจากไข่จะมีประโยชน์มากมายต่อร่างกายของเราแล้วนะครับถ้าเรานั้นไม่เลือกบริโภคแล้วก็ตรวจสอบให้ดีนะครับก็อาจจะกลายเป็นโทษต่อร่างกายแล้วก็เป็นอันตรายแทนได้เหมือนกันนะครับโดยเมื่อไม่นานมานี้ได้มีการเปิดเผยข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับว่าถ้าใครพบเห็นไข่ที่มีเปลือกลักษณะสี่แบบต่อไปนี้นะครับให้รีบโยนทิ้งด่วนเลยทันทีนะครับอย่าขี้งกเด็ดขาดเพราะว่าอาจจะนำโรคมาให้เราได้เลยทีเดียวครับโดยทางด้านของดรหยานจงไห่นะครับผู้อำนวยการศูนย์พิษวิทยาโรงพยาบาลอนุสรณ์หลินโขชางกุงในประเทศไต้หวันนะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าหากพบว่ามีเปลือกไข่สีลักษณะต่อไปนี้นะครับแนะนำว่าควรที่จะรีบโยนทิ้งโดยทันทีเพราะว่าอาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคแล้วก็การเกิดอาหารเป็นพิษได้เลยทีเดียวนะครับซึ่งสำหรับไข่ที่มีเปลือกสีลักษณะดังกล่าวนะครับก็ได้แก่หนึ่งไข่ที่มีเปลือกแตกซึ่งไข่ที่มีเปลือกแตกนะครับจะทำให้เชื้อโรคนะครับโดยเฉพาะเชื้อซัลโมเนลลานะครับเข้าสู่ร่างกายได้โดยง่ายโดยเชื้อโรคนี้นะครับจะทำให้เกิดการอักเสบในกระเพาะแล้วก็ลำไส้นะครับพร้อมกับอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องท้องเสียแล้วก็เป็นไข้นะครับโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุเด็กเล็กผู้หญิงตั้งครรภ์แล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับเช่นโรคเบาหวานหรือว่าโรคตับแข็งนะครับซึ่งการติดเชื้ออาจจะรุนแรงขึ้นแล้วก็อาจจะนำไปสู่การติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็การเสียชีวิตตามมาได้เลยทีเดียวครับ สองนะครับก็คือไข่ที่เปลือกมีเชื้อราซึ่งหากพบว่าเปลือกไข่มีเชื้อรานะครับแนะนำว่าควรที่จะรีบทิ้งเลยทันทีเนื่องจากการเกิดเชื้อราบนเปลือกไข่นะครับก็หมายความว่าเชื้อโรคนะครับได้เข้าสู่ภายในไข่ไปที่เรียบร้อยแล้วก็จะทำให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษหรือว่าการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารได้เลยทีเดียวนะครับซึ่งหลายคนก็มักจะเข้าใจผิดนะครับว่าแค่ล้างเชื้อราออกก็สามารถกินได้แล้วแต่ความจริงนะครับก็คือเชื้อโรคนี้ได้ซึมเข้าไปในไข่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไม่สามารถกำจัดออกได้โดยการล้างโดยเฉพาะไข่ที่มีเชื้อรานะครับมักจะเกิดเชื้อซัลโมเนลลาซึ่งจะทำให้เกิดอาการท้องเสียไข้คลื่นไส้แล้วก็ปวดท้องรุนแรงได้เลยทีเดียวครับสามนะครับก็คือไข่ที่เปลือกมีสีผิดปกติหรือว่ามีจุดดำซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเปลือกไข่จะมีสีขาวหรือว่าสีน้ำตาลเรียบเนียนนะครับแต่ถ้าหากพบว่าเปลือกไข่มีสีด่างหรือว่ามีจุดด่างดำหรือว่าสีเขียวนะครับก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าไข่นั้นนะครับติดเชื้อหรือว่าเริ่มเสื่อมสภาพแล้วซึ่งจุดเหล่านี้นะครับมักจะเกิดขึ้นเมื่อเชื้อราขยายตัวหรือว่าไข่ถูกทำลายในระหว่างการเก็บรักษานะครับและหากรับประทานเข้าไปนะครับก็อาจจะทำให้เกิดอาการท้องเสียปวดท้องหรือแม้แต่อาหารเป็นพิษอย่างรุนแรงได้เลยทีเดียวครับ และสี่นะครับก็คือเปลือกไข่ที่ติดสารแปลกปลอมหรือว่ามีความเหนียวที่ผิดปกติ ซึ่งหากพบว่าเปลือกไข่นะครับติดสารแปลกปลอมเหนียวหรือว่ามีความชื้นที่ผิดปกติเมื่อสัมผัสครับก็อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกได้ว่าไข่นั้นนะครับติดเชื้อหรือว่าเสียหายแล้ว โดยสารเหนียวที่พบบนเปลือกไข่นะครับมักจะเกิดจากการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียนะครับที่สร้างชั้นบางๆขึ้น ซึ่งหากชั้นนี้นะครับมีสีเขียวหรือว่ามีกลิ่นเหม็นก็อาจจะแสดงได้ว่าไข่นั้นนะครับเสียหายไปที่เรียบร้อยแล้ว และเตือนว่าไม่ควรที่จะพยายามล้างไข่เพื่อนำมาบริโภคเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเชื้อแบคทีเรียนั้นได้ซึมเข้าไปในไข่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษอย่างรุนแรงได้เลยทีเดียวครับ และทั้งนี้นะครับสำหรับการเลือกซื้อไข่นะครับเราก็สามารถเลือกซื้อได้จากการดูปัจจัยหลาย ๆ อย่างร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตรวจสอบวันที่ผลิตแล้วก็วันหมดอายุของไข่เลือกซื้อจากแหล่งที่สามารถเชื่อถือได้ตรวจสอบเปลือกไข่ดูให้ดีทดสอบความสดใหม่ของไข่เลือกไข่ที่มีขนาดแล้วก็สีที่เหมาะสมรวมถึงเปลือกไข่ที่เป็นออร์แกนิกหรือว่าปลอดสารเคมีนะครับและนอกจากนี้การเก็บดูแลรักษาไข่ให้ถูกวิธีนะครับก็มีความสำคัญเช่นกันเพื่อที่จะป้องกันการเน่าเสียแล้วก็ปนเปื้อนของเชื้อโรคได้นะครับซึ่งสามารถทำได้หลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บในตู้เย็นเก็บในกล่องหรือว่าถาดเก็บในท่าตรงนะครับโดยเอาขั้วไข่ที่เป็นด้านแหลมลงข้างล่างแล้วก็ไม่ควรเก็บในที่ที่มีอุณหภูมิสูงๆนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ไข่เน่าเสียได้เร็วขึ้นนะครับและควรที่จะบริโภคไข่ให้หมดภายในเวลาที่เหมาะสมนะครับซึ่งควรที่จะบริโภคให้หมดภายใน สามถึงห้า สัปดาห์หลังจากที่ซื้อมานะครับก็ช่วยให้เรานั้นสามารถบริโภคไข่ได้อย่างปลอดภัยแล้วนั่นเองครับ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์